สวัสดีเจ้
สวัสดีเจ้
สวัสด
า
า
ีค่ะ
วันนี้เราอยู่กันที่วัดโลกโมฬีเจ้า
อ่า
วัดโลกโมฬีนี่ก็เป็นหนึ่งในวัดที่ถ่ายละครกลิ่นกาสะลองนะเจ้า
อ่า
เป็นวัดโบราณนะ วัดโลกโมฬีนี่ดังมาจากเรื่อง ศรีสุริโยไทยนะเจ้า ที่ฉากเป็นฮักอะ
อ๋อ
ฉากเป็นฮักก้นฟ้อนมาที่
อ๋อ
มาเพื่อเป็นเมืองขึ้น วัดนี้ก็เลยดังขึ้นมาเลยบูรณะตั้งแต่หนังเรื่องนั้นมาเจ้า
อ๋อ นี่ค่ะ เดี๋ยวนี่วันนี้เนี่ยเรายังไงฮะ
นี่กาสะลอง ซ้อมปีบ
อีเหมย
อีไหม
ว่าแล้วว่าต้องคือข้าเจ้าเป็นอีเหมย
ไหน
รู้กันอ่ะ
วันนี้เรามาเที่ยวเชียงใหม่ค่ะวันนี้เรามาเที่ยวเชียงใหม่นะเจ้าก็เราก็ได้
ไกด์กิติปะซาก
ไกด์กิติประศักดิ์นะคะเป็นเจ้าถิ่นค่ะ น้องชื่ออะไรคะแนะนำตัวค่ะ
ชื่อน้องซีเจ้า
ค่ะ
น้องซีค่ะนะคะเดี๋ยวน้องซีจะพาไปชมเมืองเชียงใหม่นะเจ้า
ใช
ยิน่ดีเจ้า วันนี้
จ้ะ
คือเหมาะสมกับวัยนะเจ้าก็จะปาอันซองปีบกาสะลองนะคะ <laughs> ไปวัดเจ้าตามวัยเจ้า
ดูย้อนมาดูหน่อยว่าเรานุ่งซีน
อ่ะป้าชมพู่ป้าทับทิมนะคะอันนี้ดูป้าชมพู่ก่อนเลย
เป็นสิ้น นี่เป็นสิ้นเมืองน่านนะเจ้า อันนี้เป็นสิ้นละปูนเจ้า
อ่า
คือสิ้นทั้งหมดเนี่ยเป็นของเปิ้ลนะ
นั่นน่ะสิ
ของดูป้าทิมสิ
ของป้าทิมสิป้าทิมสิ
ดูป้าทิมสิ
ของพระทิมก็เป็นสิ้น
ป้าทิมเนี่ยคือ
เมืองน่านเหมือนกัน
พันไม่รอบพันว่ารอบ
เอาค่ะ
มีแต่เสียงฉันหัวเราะ
เดี๋ยวก็ไปด้านในค่ะ
อ่า ที่พระเอกกับนางเอกถือ
นี่เลย ฉากแรกเลยค่ะ
อ๋อ อุ้ยงามที่พระเอกกับนางเอกถือนะคะ
นี่เลยค่ะ
เจอกัน
เจอกันตรงนี้
ใช่ เจอกันตามที่พระเอกตามวิญญาณกาสะลองมา แล้วมาหยุดที่ตรงนี้แล้วก็ถึงโคมนะคะ ก็ฉายส่องเข้าไป
สองป้าชิมชิลวันนี้นะคะก็จะพาไปเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะซึ่งเป็นการเดินทางที่เราได้ถ่ายทำไว้ตั้งแต่กรกฎาคมปีที่แล้วนะคะปี 2562 นะคะในช่วงที่ละครเรื่องกลิ่นกาสะลองนะคะออกฉายทางช่อง 3 แล้วก็ตอนนี้เนี่ยละครเนี่ยเอากลับมารีรันอีกครั้งหนึ่งนะคะเราก็เลยอยากจะเชิญชวนให้ไปตามรอยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะเพราะว่าวัดต่างๆที่เชียงใหม่เนี่ยใช้ในการถ่ายทำเนี่ยสวยงามมากนะคะประวัติของวัดโลกโมฬีสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ.
2070 โดยพระเกศเกล้าโปรดเกล้าให้ยกบ้านหัวเวียงให้เป็นวัด จากนั้นได้สร้างเจดีย์และวิหาร เมื่อพระเกศเกล้าสวรรคต จึงได้นำอัฐิมาบรรจุไว้ภายในเจดีย์ของวัดนี้ ปัจจุบันวัดโลกโมฬีเป็นศูนย์กลางการศึกษาศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้าน โดยมีการจัดกิจกรรมขึ้นในเทศกาลต่างๆ ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะคือวิหารหลวงวัดโลกโมฬี เป็นวิหารที่สร้างขึ้นภายหลังที่ได้มีการบูรณะ เป็นวิหารไม้สักศิลปะแบบล้านนา ลักษณะงดงามประณีต มีลายแกะสลักอย่างสวยงาม ส่วนวิหารหลังเดิมนั้นตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ระบุว่าสร้างขึ้นพร้อมกับเจดีย์เมื่อพ.ศ. 2071 ที่แปลกตาและเด่นมากก็คือ ตรงหน้าบานรูปจั่วได้ประดับกระจกสี ซึ่งทำให้เกิดสีสันหลากสีบนหลังคาวิหารที่มีพื้นโทนสีดำ ซึ่งพื้นดำนี้มีส่วนช่วยขับกระจกสีแดง ขาว น้ำเงิน เขียว เหลือง จนดูระยิบระยับ พระพุทธรูปพระประธานในวิหารเป็นพระพุทธรูปปรางสมาธิ ประดิษฐานอยู่ภายในวิหาร มีเพดานและต้นเสาแกะสลักลวดลายต่างๆอย่างงดงาม พระพุทธรูปมีนามว่าพระพุทธสันติจริบรมโลกนาถ และได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้บนพระเมาลี เมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน พ.ศ. 2546 ค่ะ สิ่งสำคัญภายในวัดประกอบด้วย เจดีย์ทรงปราสาท มีประติมากรรมรูปเทวดาที่ประดับตามมุมของเจดีย์ ส่วนวิหารหลวงเป็นวิหารที่สร้างขึ้นใหม่ภายหลังการบูรณะ และที่เห็นอยู่นี้นะคะก็คือศิลปะนูนต่ำขนาดใหญ่ที่เหนือบานหน้าต่างภายในวิหารค่ะ
ก็
เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันค่ะ ด้านห
ซากเจดีย์เนี่ยเป็นเมื่อก่อนจะเป็นตอนเด็กๆขี่มอเตอร์ไซค์ก็จะเป็นซากเจดีย์
ลังนี้เป็นยังไงคะ
ซากเจดีย์ที่หัก
ค่ะ
แล้วก็มาบูรณะหลังจากเรื่องสุริโยไทยที่มีการพูดถึงวัดโลกโมลีก็มาดูว่าเอ้ยวัดโลกโมลีตรงนี้ก็เลยมาบูรณะ
อืม
เจดีย์เนี้ยขึ้นมาแล้วก็มาสร้างวัดตรงเนี้ยเป็นส่วนของใหม่หมดเลย อืม วัดนี้ก็เลยดังขึ้นมาแล้วก็ค่อยๆสร้างตอนแรกมีแค่อันนี้อันเดียวซึ่งมันหัก
อืม ค่ะ อืมเดี๋ยว
ตอนเด็กขี่มอเตอร์ไซค์ลัดบ่อยซอยนี้
อ๋อเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกัน
ได้ค่ะวัดเนี่ยดังมาจากเรื่องอะไรเรื่องสุริโยไทยที่เปิ้นยกทัพมาจากมาเจียงมายึดเชียงใหม่แล้วก็เพ็ญภาคตอนนั้นเป็นเจ้าเมืองเชียงใหม่ก็คือยอมศิโรราช
อา อา อ๋อที่เป็นนั่งนั่งเข้ามา
ใช่ ที่แบบว่าลำมาอะไรเงี้ยค่ะ
อาๆๆ อื
แล้วแต่ก่อนวัดนี้มีแต่เจดีย์หักนะคะ
ม ค่ะ
บริเวณนี้เป็นส่วนที่สร้างใหม่หมดเลยเจ้า
ค่ะ
โอ้โฮได้ความรู้มากๆเลยวันนี้
คือดังมาจากที่เรื่องนั้นนะคะแต่วัดนี้เมื่อก่อนไม่มีใครรู้จักค่ะ
<laughs> ก็ดีนะเพราะมันเป็นการแบบว่า ภาพยนตร์หรือว่าหนังละครต่างๆก็จะทำให้คนหันมา สนใจในเรื่องของแบบ ท้องถิ่น
ใช่
วัฒนธรรมที่เรามีอยู่
แม่นเลยเจ้า
ก็ ทำให้ มาท่องเที่ยวกันกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วยมาสักการะบูชาด้วย เนาะ
ติดแล้วอันการท่องเที่ยวเชียงใหม่ก็จัดสี่วัดตามกลิ่นกาสะลองเจ้าฟรีแล้วก็นักเขียนเรื่องนี้เปิ้นเป็นอาจารย์อยู่มช.เปิ้นก็
อ๋อ ค่ะ
มาอธิบายตามวัดตัว
อ๋อ อ๋อมาอธิบายด้วยอะ
เจ้า
เดี๋ยวเราเข้าไปดูเจดีย์ด้านในกันนะคะ นี่เลยค่ะ
อันนี้ก็บูรณะใหม่เจ้า
อืม แต่เดิมเป็นยังไงคะนั่ง
แต่เดิม เป็นเจดีย์หักเจ้าเป็นซากค่ะ
ค่ะ อา
ตอนยามน้อยนี่ขี่รถเครื่องลักกองนี่มันเจ้าไปโรงเรียน
อืม
แล้วก็มีร้านค้ามีบ้านคนกับสร้างติดแต่หมู่เนี้ยเจ้าบ่มีใครเห็นความสำคัญเลย
ค่ะ อืม
แล้วเปิ้นก็บูรณะขึ้นมาใหม่
อืมก็ที่นี่ก็มีพระสีวลีนะคะ แล้วก็มีการห่ม ผ้าห่มพระเจดีย์
ในส่วนของพระเจดีย์วัดโลกโมฬีที่เรากำลังเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ก็จะเป็น พระเจดีย์เก่าทรงปราสาทที่มีฐานกว้างรองรับตัวเจดีย์ที่เป็นทรงระฆัง แล้วก็บัลลังก์ 12 เหลี่ยม อายุประมาณ 477 ปีค่ะ เจดีย์วัดโลกโมฬี สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2071 ตำนานระบุว่าสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลพระเมืองเกศเกล้า เมื่อพ.ศ. 2071 เป็นเจดีย์ทรงปราสาทได้มีการพัฒนาการอย่างต่อเนื่อง ที่เจดีย์วัดโลกโมฬี การพัฒนารูปแบบได้เพิ่มความสูงของเจดีย์คือส่วนฐาน วัดโลกโมฬีตั้งอยู่ที่ถนนมณีนพรัตน์ใกล้แจ่งหัวลินก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกๆท่านนะคะมาสักการะนะคะ
นี่เขาก็เป็นการแบบสรงน้ำนะคะ ก็จะมี เอาน้ำใส่กระบอกไม้ไผ่นะคะ แล้วก็ชักรอกขึ้นไป เดี๋ยวเราทำบุญบ้างดีกว่า
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะสองป้าก็จะทำการสรงน้ำพระธาตุนะเจ้า โดยน้ำที่อยู่ในขันเงินเนี่ยเขาจะเป็นน้ำขมิ้นส้มป่อยดอกสารปีแล้วก็ใส่น้ำอบนะคะ เพื่อเป็นการสักการะ พระธาตุนะเจ้า พระธาตุโลกโมลีนะคะ โดยเอาน้ำใส่กระบอกไม้ไผ่นะเจ้า แล้วก็เป็นอันหงส์นะเจ้า หงส์แล้วเดียวก็จะเป็นชักลอกขึ้นไปเจ้า ชักลอกขึ้นไปข้างบนเพื่อสรงน้ำพระธาตุเจ้า นี่นะคะ นี่สองป้าก็ชักลอกขึ้นไปแล้วนะคะ แล้วก็ลอกที่ใส่ น้ำขมิ้นส้มป่อยนะคะ ก็ไป กับ นกหงเหินขึ้นไปตรงบนนะเจ้า เพื่อจะไปส่งน้ำพระธาตุเจ้าเพื่อเป็นสิริมงคลนะเจ้า แต่ละวัดในเชียงใหม่ก็จะมี หลายวัดเหมือนกันนะเจ้าที่ยะอย่างนี้นะเจ้า มีพระธาตุเจดีย์หลวงกระทำนะเจ้า อันนี้กำลังขึ้นไปนะคะ เดียวพอถึงยอดก็จะ น้ำก็จะ อัน เทลงไปนะคะที่พระธาตุก็ตามวัยนะเจ้าลอกของสองป้านี่ก็จะจ้าน้อยนะเจ้า อันตะกี้ละอ่อนคนจีนนั่นโว้ยขนาดนะเจ้า น้ำเทลงมาแล้วเจ้า เรียบร้อยได้เฮาได้ส่งน้ำพระละ แล้วก็จะปล่อยลงมานะเจ้า
พระเจ้ามารับหน้าป้าหน่อย
ปล่อยเลยเจ้า ปล่อยเลยเจ้าจะโวยเจ้าคนต่อคิวนักนะเจ้า <laughs> ปลานี่ก็เป็นตามวัยเนาะ มาละลอกมาละเจ้า
ความที่ได้
อัน ลอกมาละ เรียบร้อยเจ้า พิธีส่งน้ำพระธาตุเจ้า
เอาล่ะก็ วัดโลกโมฬี
เรียบร้อย
ถัดไปค่ะ
ถัดไป
เดี๋ยวต้องถาม
เดี๋ยวต้องถามอัน
คนขับ
คนขับเจ้า
พวกเราคือทูป้าวาไรตี้